นางกอดคุณสกอน นางนางกอดคุณ ก็ซอย
ใกล้ถึงแล้ว
ฮะ
ยังประมาณสี่สิบเปอร์เซ็นต์
ปอดป่าไฟ กูอยากสิงานต่อ เห็นป่าไฟคุณจะตาชีวิตแล้ว เสียงจริงๆ เฮ้ย
เดินไป
จะไปเห็นแสงลำไรเลย
เดินไต่ทางชันขึ้นมาเรื่อยๆครับ มันก็ชันนะครับ อันนี้พักเหนื่อย
โอ้ยอยากจะนอนน้ำอื่น
น่าจะผ่านประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลขประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็จะสุดทางแล้ว
ซ้ำหอกซ้ำแหกซ้ำต่างๆมาต้องถึงเลย
อันนี้คือขากลับของตาดเอี้ยงนะครับ
ยก
ตาดเอี้ยงอยู่ข้างในนู้น เขาข้างหน้าไกลๆนู่นนะ
มองได้ว่ากักๆเลย
น้ำตกที่มองดูเหมือนเป็นเส้นได้
มันมองเลยก็มดละ
นะครับ
สอบมาสอบมาเมื่อวานเลย ข่าวดี มือ ข่าวไรขึ้นสุดลงสุด
เขาดีที่เป็นโมมือเนาะ
ข่าวดีแฮง
ข่าวดีมากเลย
ข่าวดีอย่างแรง
ข่าวไรขึ้นแล้วที่พ่อพ่อยังโล่งพร้อม คำคำ
อ่านะครับ
ทำท
มาครบแล้วนะครับ
เอาดีแต่ว่ามันดี
เออ
เอาหลายที่มันขึ้นสุดสุด
ชุดไหวรวดนะ มันเป็นชุดธรรมดาชุดเถือก
สุดสุด นั่งนั่งนั่งพักผ่อนก่อน สิบโมงอ่าเจ็ดโมงพักผ่อน
เข้าดียังวะ
เอ้ย
เมื่อวานนี้เข้าดีกว่าเมื่อวาน
เนาะ
เมื่อวานยังบุหุสตากับชีวิต